เก็บเห็ดเก็บเห็ด เบิ่งสุดมาเก็บเห็ด บ่ได้เตรียมพร้อมจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ยคันบ่ได้เตรียมพร้อม เห็ดหลายหลายพี่น้องเกิดบักหลายหนึ่งเห็ดปวกกระดอพี่น้อง มาเด้อมาเก็บน้ำกันพี่น้อง เอิ้นแต่พี่แต่น้องนี่ล่ะมาเก็บ ฝุ่นได้เครื่องคู่แล้วพี่น้องเอ้ย ฝุ่นทางฝุ่นบักหลายหนึ่ง ยิ้มห้องฝุ่นก็หลาย หมู่บ้านบ่ได้มาพี่น้องบ่ได้มาทางนี้ วันนี้มาเบิ่งยางซื่อๆ พอบ่พอเฮ็ดแล้วบ่ได้เตรียมพร้อมซ้ำ ก็สะอ่อนยังวะ ก็สะอ่อนครับพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ โอ้ยโอ้ยดีใจหลายดีใจหลายพี่น้อง บ้านก็เสียบคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งก้อย ดอกใหญ่ๆหนึ่งก้อยหนึ่งก้อย ขาใหญ่ๆว่ามันเฮ็ดปวกกันว่ามันเฮ็ดปวกปีพี่น้องเอ้ย สะอ่อนคัก อุ้ยอุ้ย บ่ต้องใส่อันหักเอาเลยบ่ต้องใส่เสียม เอาขาอันไว้เป็นเสื้อปีหน้าพี่น้อง พี่โอ้ยใส่ในจักบาทอันดอกจูมจะสะอ่อน พุ่นล่ะโอ้ย หลายหลายพี่น้องหลายหลาย บ่ได้ว่ายุ่งว่าหยังเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เตรียมพร้อมใส่สูงขาสั่นพร้อมเลยเนี่ยจะจะเบิ่งสภาพก่อนพี่น้องสภาพก่อนมาหาเห็ด <laughs> บ่ได้เตรียมพร้อมหยังพี่น้องพี่พี่พี่ โอ้โห หลายครับหลายครับ คุณพุ่มห้องคุณพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย คุณ ดอกจูมดอกหยังโอ้ยคุณคุณ คุณแห้งหลาย โอ้ย เฮ็ดจังได๋จะสิเก็บเบิด